สวัสดีครับ Good morning ต้องพูดว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ โอเค Happy New Year, everybody. วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนะฮะ Today is the last day of the year นะฮะ ก่อนจะส่งท้ายปีเก่านะ Before we pass the old year to the new year นะฮะ ก็วันนี้ผมมีทริปพิเศษนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัด I'm gonna go out of town again today. จุดหมายปลายทางก็น่าจะเป็นสวนผึ้งนะสวนผึ้ง My destination is probably สวนผึ้งนะก็มาทักทายกันก่อนนะ saying hello first. ก็หลังจากที่เราทำงานนะเครียดไปกับการทำงานมาเป็นเวลานานนะก็ได้เวลาที่เราจะ relax ตัวเองกันบ้างแล้วในการไปเที่ยววันช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้นะ special trip นะฮะเป็น special occasion นะวาระโอกาสพิเศษอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็น anniversary นะ anniversary ก็คือการเฉลิมฉลองที่พิเศษนะ anniversary ก็ช่วงเวลาพิเศษนี่เองนะในรอบปีหนึ่ง ก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาลงคอนเทนต์ให้ต่อนะมาทักทายกันก่อนนะฮะยังมีอะไรมากมายที่จะนะฮะได้มาดูกันนะครับอ่าโอเค See you in the content. Hello again ครับ ตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะฮะ ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายนิดนึงนะว่าผมอาจจะไปไม่ถึงสวนผึ้งนะวันนี้ เพราะว่าดูแล้วการจราจรน่าจะติดขัดมากนะฮะ Is probably very traffic jam นะอาจจะไปไม่ถึงนะ I might not get there. เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ Let's see what will happen later นะก็เวลาในระหว่างนี้ผมก็มีคำศัพท์นิดหน่อย เมื่อกี้ผมพูดคำว่าเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษที่เคยเห็นที่เคยลงไปแล้วก็มีคำว่า tired กับexhausted ใช่ไหมทีนี้ผมจะเพิ่มให้คำว่า weary ก็แปลว่าเหนื่อยได้เหมือนกัน weary นะฮะ fatigue นะ weary fatigue อะไรอีกัน slouchy เป็นคำที่โบราณมากคำนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะแต่ที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือ fatigue กับ weary weary นี่อ่อนเพลียอ่อนแรงเหนื่อยล้า จริงๆสำนวนเกี่ยวกับคำว่าอ่อนเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวเอาลงอีกทีในคอนเทนต์นะฮะไม่เป็นไร อันนี้แนะนำเล็กๆน้อยๆก่อนคำนี้ที่พูดถึงมาเนี่ยมันเป็นคำคุณศัพท์เพราะฉะนั้นเวลาพูดต้องวางไว้หลัง verb to be นะ I am fatigued. I am weary อย่างนี้นะ เหมือนกับคำว่า I'm tired. I'm exhausted เนี่ยหรือจะใส่คำว่า feel ไปข้างหน้าอะไรคือเน้นว่ารู้สึกอะ I feel weary. I feel tired. I feel exhausted. I feel fatigue อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ แต่ว่าในภาษาพูดนิยมใช้ verb to be มากกว่าว่างั้นนะฮะโอเค เล็กๆน้อยๆก่อนนะเดี๋ยวคำว่าเครียดเออ stressed stressed เติม ed ลงไปรู้สึกรู้สึกเครียด I feel stressed. I am stressed นะฮะหรือจะเน้นให้มันมากๆก็ stressed out. I am stressed out เครียดเลยนะฉันรู้สึกเครียดจากงาน I am stressed out about the work อย่างงี้นะฮะใช้ about เชื่อมด้วยส่วนใหญ่นะ โอเค ก็เอาไปก่อนแค่นี้ แล้วเดี๋ยวยังไงมีอะไรคืบหน้าจะมาเจอกันต่อนะ See you later. Bye bye.
ด้วยความไม่ได้ตั้งใจเล็กน้อยนะฮะผมก็มาแวะที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่มาครั้งแรกในคอนเทนต์แรกอะนะ ก็แวะ breakfast นิดหนึ่งนะ just stop by for breakfast นะมาแวะกินข้าวเช้ากันนะฮะก็ร้านนี้แหละถ้าใครเคยดูผมตั้งแต่วิดีโอแรกจะจำได้นะร้านก๋วยเตี๋ยวตอแหลเลยนะ ก็มาทานเขาอีกครั้งหนึ่งนะอุดหนุนเขาหน่อยนะก็เลยถ่ายมาให้ดูนิดนึงนะฮะไม่มีอะไรมากนะ Just show you that I have been here again นะฮะนะร้านข้างหลังนี่นะฮะ <laughs> กล้องผมปรับกลับด้านนะ ดีจริงๆเลยนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรตามนี้นะครับ เดี๋ยวไงผม have breakfast ก่อนนะ I'm gonna have my breakfast first. นี่ครับ อาหารเบสิกของคนไทยเราเลยนะฮะ ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบ ผมก็ชอบกินอยู่นะ It's one of my favorite menu นะฮะกะเพราในภาษาอังกฤษเรียกว่า basil นะ basil leaf นะฮะใบกะเพรานะ basil leaf fried with crispy pork นะหมูกรอบเรียกว่า crispy pork crispy skin pork skin นะ pork skin ก็คือหนังหมูนะ pork skin crispy pork skin อ่ะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผม this is my special meal นะ for a special place นะครับเดี๋ยวไงผมขอรับประทานก่อนนะฮะโอเคนะฮะ Fried basil leaf with crispy pork skin นะฮะชื่อมันยาวมากข้าวกะเพราหมูกรอบนะฮะนะ with a soup in a bowl นะฮะนะประมาณนี้